สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ แม่กิ่งนำภาพเก็บตกของความน่ารักของบุญมี แล้วก็นำชัยแล้วก็สตูลมาฝากอีกนะคะ พอดีถ่ายไว้คนละเครื่องค่ะ พอดีกลุ่มนี้อยู่อีกเครื่องนึงก็เลยนำความน่ารักมาฝากอีกค่ะ ยังน่ารักไม่พอครับ แล้วเดี๋ยวยังไงดูไปจนจบนะคะ เพราะว่า วันนี้ เด็กๆจะมีอะไรให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นความน่ารักของเขาบ้างค่ะ แต่ที่แน่ๆคนหล่อของเรา น่ารักตลอดค่ะ หนุ่มน้อยหน้ามน อันนี้นำชัยนะคะนำชัย หนุ่มน้อยผมแกะใช่ไหมลูก หนุ่มน้อยผมแกะ หอมหอมพี่บุญมี หอมพี่บุญมีหน่อยครับ หล่อเท่พอไหมครับ นำชัยกับบุญมีหล่อเท่พอไหมครับ และอันนี้ก็เป็นสตูลกับพี่บุญมีค่ะ สาวน้อยของเรานะคะ อยากมานั่งหน้ากล้องบ้าง ดูความน่ารักของสตูลแล้วก็บุญมีไปนะคะ และเดี๋ยวยังไงไปดูความน่ารักของเด็กๆกันค่ะ ไงเป็นยังไง ฮะทองพูน ทองพูนกับสตูลกับบุญช่วยเป็นยังไงกันลูก ฮะอยู่กันได้ไหม3 คนน่ะ แม่กลับมานะคะ3 คนเตรียมนัวเนียนัวเนียยั่วเยี้ยต้อนรับแม่นะคะ กลับมาเอาอาหารให้กิน คุณตูนกินใหญ่เลย แล้วบุญช่วยล่ะลูก เมื่อกี้ก็มาพันกันทั้ง3 คนเลยนะคะ บุญมีบุญมี บุญมีเป็นยังไงครับลูก ฮะ บุญมีเป็นยังไงบ้างครับ พอกลับมาถึงก็ รีบพลิกตัวบุญมีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นรองซับให้เขาเนาะ แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขาค่ะ แล้วก็ให้กินน้ำเนี่ยค่ะ กินน้ำเยอะๆลูก กินน้ำเยอะๆนะครับ เช็ดตัวให้แล้ว เปลี่ยนแผ่นรองซับให้แล้ว แล้วก็เอาน้ำให้กินนะคะเดี๋ยวสักพักถึงจะเอาอาหารเย็นให้กินนะคะ กลับมาถึงบ้านก็น่าจะประมาณ5 โมงได้ค่ะ5 โมงเย็นเนาะ อร่อยครับกินใหญ่เลยนะคะ บุญช่วยอยู่ไหนบุญช่วยเข้าห้องน้ำเหรอลูกโอ้ยบุญช่วยเข้าห้องน้ำครับแม่ครับ บุญช่วยเข้าห้องน้ำ อาตุนตูนจะอ้อนอะไรแม่อีกเหรอลูก ฮะ อ๋อตุนตูนทำบุญช่วยหรือเปล่าลูกดูบุญช่วยกลัวๆสตูนนะคะ ฮะสกุลสตูนแวดแวดใส่น้องไหม ฮะลูก ฮะคนสวยเนี่ย ดูพี่บุญมีสิกินน้ำสิ แต่เขากับทองพูนก็ไปกันได้ดีนะคะไปกันได้ดี แต่ละคนแต่ละคน พอละพอละคนสวยพอละ เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนลูกแม่หิวข้าว แม่ยังไม่ได้กินข้าวแม่ต้องกินข้าวก่อนนะคะรู้สึกว่าหิวข้าวมากเหมือนกัน นะเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนแล้วแม่เอาข้าวบุญมีกินนะครับ บุญมีกินน้ำไปก่อนนะครับลูก รู้ไหมครับ ให้แม่กินข้าวก่อนนะสตูลนะของสตูลแม่ให้กินแล้วนะ อากาศร้อนมากเลยนะคะอากาศร้อนมากออกไปข้างนอกทีกลับมาก็ปวดหัวทุกทีเลยค่ะ กลับมาถึงบ้านทีไรก็จะปวดหัวแบบนี้ทุกทีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกรอบค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาบุญช่วยไปนะคะ บุญช่วยพรุ่งนี้คุณหมอน่าจะเอ็กซเรย์ดูเนาะ ส่วนของนำชัยก็ไม่มีอะไรค่ะคุณหมอก็จัดยาเดิมมาให้กินก่อนนะคะ จัดยาเดิมมาให้กินก่อนสำหรับนำชัยวันนี้เนาะ แม่กิ่งมีบอกไปคลิปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นคิวของบุญช่วย เกเรบุญช่วยไหมลูกสตูลฮะ ครับครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นคิวของบุญช่วยไปหาหมอนะลูกนะ พุงป่องเลยนะคะขนก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ สำหรับบุญช่วยขนเริ่มขึ้นแล้วครับ ขนเริ่มขึ้นแล้วครับเดินเก่งนะคะ แต่ก็ยังเดินขยอกขยอกขยอกอยู่ แต่ว่าน้องเขาก็เอาเท่าที่แม่กิ่งสังเกตอะน้องเขาก็เอา ขาหลังเอาตรงเท้าลงได้มากขึ้นนะคะก่อนหน้านั้นเขาจะไม่ได้เอาเท้าลงเนาะเขาจะเอาตรงข้อพับเป็นลงแทนค่ะ กินน้ำเสร็จก็ถอนหายใจเฮือกเฮือกครับสุดหล่อครับ กินน้ำเสร็จก็ถอนหายใจนะคะบุญมีของเรา กินน้ำเก่งนะคะแม่ให้น้ำเต็มถ้วยกินหมดเลยนะคะเหลือค่อนถ้วย นั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ